อีกอันหนึ่งครับผมเองได้เฝ้าดูสถานการณ์มาตลอดนะครับแล้วก็ก่อนวันที่สี่ผมได้พบกับท่านที่นี่ ก็ร้องเตือนขอร้องว่าคุณสุเทพอย่าปิดกรุงเทพเลย นะครับขอให้เปลี่ยนใจ เพราะการปิดกรุงเทพไม่ได้ทำความเสียหายแก่ประเทศและคนกรุงเทพเท่านั้นแต่ว่ากรุงเทพนั้น เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน พระบรมวงศานุวงศ์ท่านประทับอยู่ที่นี่ แต่ปรากฏว่าคุณคุณสุเทพไม่ได้เปลี่ยนใจอะไรเลย ความปัญหาก็เกิดแล้วนะครับอย่างกรณีที่ใกล้วังสระปทุมเกิดเหตุการณ์ต่างๆอันนี้เป็นการระคายเคืองเบื้องยุคลบาท มาวันนี้คงไม่อยู่ในฐานะที่จะมาขอร้องคุณคุณคนคุณอภิคุณสุเทพให้เปลี่ยนใจแล้วนะครับเพราะคุณสุเทพทำเกินเลยไปมากแล้ว แล้วก็กำลังจะไปปิด สถานีสำนักงานวิทยุการบินหรืออะไรต่างๆตลาดหลักทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ ก็ขอว่าอย่างนี้ครับ ขณะนี้คุณสุเทพม็อบของคุณสุเทพ ไม่ใช่ส ไม่กปปสอะไรนี่ผมไม่เรียกแล้วนะฮะผมถือว่าได้แปรรูปเป็นม็อบอันธพาลเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นม็อบอันธพาลแล้วจะไปจับรัฐมนตรีจะไปปิดบ้านคนนั้นคนนี้แล้วก็กระทำการหลายอย่างเนี่ยเข้าสู่การเป็นอันธพาลแล้วครับ โดยสมบูรณ์แบบ ผมก็ฝากเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ทหารบางส่วนก็ดีเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆก็ดีนะครับ ที่คิดจะไปสนับสนุนม็อบนี้เนี่ย ด้วยการพูดว่าเออเราเป็นกลางเป็นความขัดแย้งระหว่างรัฐบาล กับม็อบนั้น ขออนุญาตเรียนตรงนี้นะครับว่า วันนี้ที่คุณสุเทพและพรรคพวกทำนี้ ไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับรัฐบาลนะครับ ไม่ใช่คู่ขัดแย้งรัฐบาลเลย ถ้าอันธพาลอาชญากรเป็นคู่ขัดแย้งขัดแย้งกับรัฐบาลอย่างคุณสุเทพ ถ้าทหารบอกว่าเป็นคู่ขัดแย้งกับรัฐบาลต่อไปนี้อาชญากรทั้งประเทศก็เป็นคู่ขัดแย้งกับรัฐบาลหมดสิ ดังนั้นสิ่งที่คุณสุเทพทำวันนี้ไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับรัฐบาลเลยแต่คุณสุเทพกำลังทำผิดกฎหมาย นะครับ และพยายามจะ ตบมือชวนรัฐบาลมาตบมือด้วย เพื่อจะก่อเหตุความรุนแรงรัฐบาลเขาก็ไม่ทำ วันนี้คุณสุเทพได้ใจคิดว่ารัฐบาลเขาไม่ดำเนินการใดๆแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาดำเนินการตามกฎหมายอยู่นะครับและรอเพียงแต่สถานการณ์เท่านั้นเองว่าไม่อยากให้เกิดการเข้าใจผิด นะฮะในหมู่มวลชนแต่ทั้งหมดนี้ ดำเนินการต่อไปขออนุญาตยืนยันอีกครั้งนะครับว่า เจ้าหน้าที่ที่พยายามจะบอกว่ารัฐบาลเป็นคู่ขัดแย้งกับคุณสุเทพไม่ใช่นะครับคุณสุเทพกำลังก่อ ความเดือดร้อนแก่ประชาชนด้านเดียวนะครับ รัฐบาลไม่ได้ปรบมือด้วยกับคุณสุเทพ คุณสุเทพก็เลยใช้วิธีการตบไปถึงกระทรวงนั้นปิดกระทรวงนี้ไปยึดบ้านคนนั้นไปตัดบ้านคนนี้ ถ้าอย่างนี้เป็นเรื่องถูกต้องแล้วก็ โลกนี้อยู่ไม่ได้นะครับ ล่าสุด ใครที่จะสนับสนุนคุณสุเทพ ขอให้ระมัดระวังนะครับ กระแสประชาชนกำลังตีกลับแล้ววันนี้ คือเห็นแล้วว่าคุณสุเทพเป็นอันธพาล